Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับการอบรมออนไลน์ เรื่องของการสร้างบทเรียนดิจิตัลสร้างห้องเรียนดิจิตัลบน ClassFlow หรือแพลตฟอร์ม ClassFlow หรือเว็บไซต์ ClassFlow นะครับ ตอนนี้ก็เป็น EP4 ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกใน กลุ่มไลน์สื่อเรียนรู้ครู 4.0 นะครับ หลายท่าน บอกว่ากำลังติดตามการใช้ ClassFlow อยู่นะครับ ให้ความสนใจนะครับแน่นอนครับในเรื่องของสถานการณ์แบบนี้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนา 2019 แบบนี้เรา ทำนายไม่ถูกว่าอนาคตการจัดการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเรามีความรู้เรื่องของการสร้างบทเรียนออนไลน์ หรือสร้างสื่อดิจิทัลแบบนี้โดยใช้แพลตฟอร์ม ClassFlow อนาคตคุณครูอาจจะได้นำมาใช้นะครับเด็กๆอาจจะได้เรียนรู้บนแท็บเล็ตหรือเรียนรู้บนมือถือ ซึ่งจะต้องอยู่กันคนละที่กับคุณครูนะครับ ก็เตรียมพร้อมไว้ก็ดีนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินโดยใช้อีเมลและรหัสผ่านเข้ามาที่ ClassFlow นะครับ ก็จะมีอยู่ 5 เมนูหลักนะครับ 5 วงกลมนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้การใช้งานให้คล่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ยังจะพาคุณครู สร้างแบบทดสอบหรือการประเมินผลบน ClassFlow นะครับ ก็จะมี 2 เมนูหลักๆนะครับ ที่อยากจะให้คุณครูนั้นได้ฝึกใช้ให้คล่องนะครับ ก็คือ การสร้างกิจกรรมและสร้างแบบทดสอบหรือการประเมินผลนะครับ ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นนะครับ จะถูกเก็บไว้ที่ ทรัพยากรนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่พูดถึงชั้นเรียนนะครับ สำหรับหน้าหลักก็จะมาตรงนี้ตรงบ้านนะครับ นะฮะ ทุกอย่างที่สร้างขึ้นจะถูกเก็บไว้ที่ทรัพยากรนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปที่ทรัพยากรนะครับ หรือ Resource เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นงานที่เราเคยสร้างขึ้นนะฮะ ก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .1 นะครับ แล้วก็ งานกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับการ ลากคำศัพท์นะฮะ vocab phrase เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะลบออกได้ไหมได้นะครับ ก็ไปที่ ตัวเฟืองนี้นะฮะ เช่นผมจะลบแบบทดสอบก่อนเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ผมก็มาที่เฟือง แล้วเลื่อนมาที่ลบ คลิกตรงนี้นะฮะ คลิกลบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่กิจกรรมคำศัพท์นะฮะ ทีนี้ ถ้าเราจะไปสร้างแบบทดสอบใหม่ไปที่ไหนครับมาที่บ้านก่อนหรือโฮมนะฮะไปที่หน้าหลัก แล้วมาที่สร้างแบบทดสอบหรือการประเมินผลนะฮะ คลิกเลยนะครับข้อ 1 ตรงด้านบนนี้ตรงการประเมินผลที่ไม่มีชื่อเปลี่ยน ชื่อได้ไหมได้นะครับ ตรงข้างบนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น แบบทดสอบก่อนเรียนคณิตศาสตร์ป .1 นะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชั้นป .1 นะฮะ ตรงส่วนที่1นี้ก็เปลี่ยนเป็นชั้นป .1 เรียบร้อยนะครับ ครับมาดูกันต่อนะครับไปที่ การสร้างข้อสอบนะครับ ตอนนี้เราตั้งชื่อแบบทดสอบ ว่าแบบทดสอบก่อนเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็ชั้นป .1 นะครับ มาดูที่คำถามนะครับ แล้วก็เราใช้ข้อสอบแบบปรนัยนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่า ตรงดรอปดาวน์ตรงนี้นะครับสามารถเลือกข้อสอบได้หลายประเภทนะครับเช่น คำถามสั้นคำถามคณิตศาสตร์จริงหรือเท็จเรียงความ คำตอบแบบสร้างสรรค์ ตอนนี้ อยู่ในโหมดปรนัยอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับปรนัยนะฮะ มีช้อยนะฮะ ข้อดีของ ClassFlow นะครับเราสามารถอัปโหลด รูปภาพนะฮะเป็นโจทย์หรือใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่พิมพ์ข้อความเราก็ใช้รูปภาพแทนนะครับเป็นโจทย์หรือเป็นตัวช้อยหรือตัวเลือกนะฮะ ตอนนี้ยังใช้ข้อความก่อนนะครับ ลองพิมพ์โจทย์ดูนะครับเช่น 1บวก2 1บวก2ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็มา ใส่คำตอบตรงช้อยนะครับเช่น 3 2 ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราจะเอาแค่2ช้อยได้ไหมได้นะครับ เราจะเอาแค่2ช้อยนะครับช้อยนี้เราไม่เอาเราก็ไปลบนะฮะที่ ถังขยะด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ เราไปลบที่นี่เลยนะครับ ก็คลิกลบนะฮะ ถ้าเราจะบวกช้อยเพิ่มได้ไหมได้ก็มาที่บวกเพิ่มตัวเลือกนะครับ คลิกบวกนะฮะมันก็จะได้ช้อยเห็นไหมครับเพิ่ม ลบก็ไปที่ถังขยะนะครับลบออก มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ1บวก2ได้เท่าไหร่นะครับ แน่นอนนะครับก็ต้องได้3นะฮะเราก็มาเฉลยเลยนะครับ ตรงด้านหลังคลิกตรงเครื่องหมายถูกเนี่ยตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ต่อไปถ้าเราจะเพิ่ม จากข้อ1เป็นข้อที่2ก็มาที่บวกคำถามนะฮะ ให้มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์โจทย์เหมือนเดิมนะครับ3ลบ2ได้ เท่าไหร่ นะครับ ช้อย 1อีกช้อยหนึ่งก็เป็น2ประมาณนี้นะ เพิ่มช้อยให้แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ3ลบ2ได้เท่าไหร่คำตอบก็คือแน่นอนนะครับคืออะไรครับ1ใช่ไหมครับเราก็ไปเฉลยคลิกเฉลยด้านหลังนะครับ แล้วใช้ที่เหลือลบได้ไหมได้นะครับตรงนี้ เนี่ยเราจะลบช้อยนี้ออกก็ไปที่ถังขยะนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มก็มาที่บวก นะฮะเป็นว่าเราลบถังขยะนะครับ ถ้าเพิ่มคำถามก็มาที่บวกตรงนี้ คุณครูลองไปทำให้ครบสัก 10-20 ข้อนะครับผมเอาแค่2ข้อก่อนนะฮะ ทีนี้เราจะดูตัวอย่างก็มาตรงนี้นะครับดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ คลิกตัวอย่าง ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ให้เราตั้งค่าได้นะครับเช่น แสดงสรุปไหมนะฮะ คุณครูลองตั้งดูนะครับว่ามันจะปรากฏผลอย่างไรนะครับ มีการตั้งค่าเยอะนะเช่นเฉลยคำตอบเมื่อตอบผิดเนี่ย เฉลยคำตอบเมื่อตอบผิดเนี่ยเราก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กให้เป็นสีเขียวนะแบบนี้นะครับ แสดงสรุปนะหรือ อะไร เอาแค่นี้ก่อนเนาะนะฮะ มีจับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็คลิกตรงดูตัวอย่างการประเมินผลนะ คลิก ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับลองทำดูนะครับ จาก2ข้อนะฮะ1บวก2ได้เท่าไหร่ตอบ3นะครับแล้วก็คลิกส่งมุมขวาล่างนะฮะ คำถามข้อที่2 3ลบ2ได้เท่าไหร่1นะฮะ ส่งนะฮะ มันก็จะบอกว่า ตอบถูก2ข้อไม่ถูก0นะเห็นไหมครับเขาสรุปคะแนนให้เรียบร้อยนะครับดีมากคุณผ่านการประเมินผลแล้วนะครับ คำถามมีอยู่2ข้อตอบถูก2ไม่ถูกต้องนี่ไม่มีนะครับ ออกจากการประเมินผล ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อยากจะให้คุณครูกลับไปนะครับ ดูตรงทรัพยากรนะฮะก็ไป ที่ลูกศรตรงนี้นะครับเพื่อถอยกลับ ก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ให้คุณครูมาคลิกที่ทรัพยากรนะครับ ก็จะได้แบบทดสอบ ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ คลิกดูด้านนี้ก็ได้นะครับดูด้านนี้นะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับมีอยู่ 2 ข้อ นะครับ ถ้าเราจะลบก็มาที่คือลบข้อสอบตัวนี้นะครับก็มาที่ตัวเฟืองนะฮะผมอธิบายไปแล้วนะครับ ก็คลิกมาที่เครื่องหมายลบ ก็คลิกมาที่เมนูลบตรงนี้นะครับ ครับ เอาเป็นว่าเรายังไม่ลบนะครับ ข้อสอบที่ทำเสร็จแล้วแบบนี้เราส่งไปไหนครับ ลองคลิกตรงส่งตรงนี้นะครับ มันจะให้ส่งไปที่ชั้นเรียน นะครับ ซึ่งคราวหน้านะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของชั้นเรียนนะครับ ว่าเด็กจะเข้ามาเรียนอย่างไรนะครับเด็กแต่ละคนฮะ ก็จะมี เรื่องของชั้นเรียนนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือของ ClassFlow มีเยอะนะฮะเช่นการสร้างกิจกรรมนะครับ ก็จะมาอธิบายต่อใน EP ต่อไปนะครับ เรื่องของการสร้างข้อสอบก็ยังมีอีกนะครับหลายๆแบบนะฮะ ครับสำหรับ EP 4 วันนี้นะครับก็คงจะจบลงตรงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตาม EP 5 นะครับในวันพรุ่งนี้ ก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของ ClassFlow ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.